ไปเข้าป่าเนาะ
เขาเจอดีในป่าเหรอ
อ่า เจอดีในป่านะเออประมาณนั้น
โอเค เจอดีในป่าแล้วกันอ่ะช่วยตั้งครับอ่ะเรื่องเจอดีในป่าเป็นยังไงครับพี่หมาเชิญเลยครับ
โอเค แต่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 อันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเจอดีในป่านะ
ครับ
อันนี้เจอตะกี้นี่เอออันนี้คือเจอแบบเรื่องเจอตะกี้นี่
อ่ะ โอเค
อ่า ตอนที่ว่ากำลังนั่งนั่งฟังกันอยู่ใช่ไหมเออนั่งฟังเรื่องเล่าเรื่องผีแล้วก็มองไปเราจะเออหมาจะนั่งอยู่ในรถเนาะเพราะว่าหมาคุยดังไม่ได้แถวนี้คือบ้านบ้านติดกันเนาะหมาก็เลยนั่งอยู่ในรถ
อีสเตอร์เอ็ก อ่า ครับ ครับ
แล้ว หมาก็มองไปทางถนนเนาะเมื่อกี้นี่เองเลยแบบเออสักแป๊บนึงแล้วก็มองไฟมองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังน้องเขาเล่าเรื่องผีไปสักแป๊บนึงอ่าเห็นเงาสีขาวๆเนาะพิ้วผ่านไปตรงที่ถนนเนาะไอ้เราก็จะเง้อมอง
อ่า อ่า
อ่า ไหนๆก็ไหนๆก็เปิดประตูออกไปดูเมื่อกี้เนี่ยมันก็ไม่เห็นอะไรเออแล้วก็มานั่งอยู่เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกนะแต่แค่เจอแค่นี้แหละเอออันนี้คือ
อืม
เรื่อง
โอ้โ
<laughs>
เออ
ฮ
อันนี้คือตะกี้นี่เองเอออ่าอ่าต่อไปเอาเอาเข้าป่าเนาะเข้าป่า อ่าตอนนี้เป็นทหารเนาะเราต้องไปเดินลาดตระเวน
ครับ
อืม ไปกันประมาณอ่าสองคน
ครับ
ไปกันสองคนแล้วก็ เดินกันเข้าไปเพราะว่า ที่ค่ายที่อยู่เนาะมันเป็นค่ายแบบว่ามีต้นสักเยอะต้นสักต้นใหญ่มากใหญ่แบบสามคนโอบอะเออประมาณนั้นอะเป็นต้นสักโบราณเก่านะ
อืม อืม
แล้วเขาให้อนุรักษ์แล้วเราเหมือนกับว่าเราต้องคอยปกปักรักษาเออประมาณนี้
อืม
ตอนนั้นคือเวรของเราที่เราต้องไปเนาะไปกันสองคน
อืม
ตอนที่ อ่าไปเนาะเราเข้าไปในป่าปุ๊บตอนแรกไปด้วยกันนี่แหละสักแป๊บหนึ่งรุ่นรุ่นพี่เขาบอกว่าอ่าให้แยกทางกันเออให้เราไปเฝ้าหลังป่าพี่เขาจะเฝ้าหน้าป่าเนาะแล้วก็เดินเลาะข้างไปทางเราเคยไปแล้วเนาะเออเราเคยไปนะหลายครั้งแล้วอย่างเงี้ย แล้วเราเลาะข้างป่าไปปุ๊บ ตอนไปอ่ะ คือมันเสียงแบบมันเงียบเนาะแบบมันไม่มีเสียงจิ้งหรีดเลยนะเออ
อืม
มันเสียงมันเงียบเสียงนกก็ไม่มีเสียงอะไรก็ไม่มี ลมก็ยังไม่มีเลยแบบเออทำไมรู้สึกแปลกๆเนาะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆไปตามทางที่ว่ามันจะเป็นทางเดินเดินตลอดอะมันจะมีแบบว่าเป็นร่องทางใช่ไหมเวลาเราเดินไปตลอดอะ
อืม
เราก็เดินไปเดินไปเดินไป อ่า ด้วยตัวเราอะมันมี sixth sense เนาะ
อืม
คือตอนนั้นก็คิดในใจละ กูเจอแน่เออประมาณนั้นอะเออแบบแป๊บนึง
<laughs> เหมือนแช่งตัวเองอ่ะ
เออ เออแบบพูดพูดในใจแล้วกูเจอแน่อย่างเงี้ยเออแล้วก็เดินไปปุ๊บ
อืม
ไม่รู้ว่าเอะใจอะไรกับต้นไม้ใหญ่อะเออต้นไม้มันจะมีต้นแบบใหญ่มากเลยไม่ใช่ต้นสักมันเป็นต้นอะไรสักอย่างใหญ่แล้วอยู่กลางอ่ะเอออยู่กลางเหมือนกลางป่าแล้วมันจะเป็นแบบทึบเข้าไปใช่ไหม
อืม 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 อืม
แล้วเสือกอยากรู้อยากเห็นกับเขาเอาไฟฉายไปเข้าไปส่อง
อยากรู้กัน
ตอนส่องตอนแรกอะไม่เท่าไหร่เออไม่เจอนะ สักแป๊บนึงไม่มีอะไรเดินไปตึ๊กตึ๊กตึ๊กได้ยินเสียงแช็กแช็ก
อืม
แต่นั้นก็จับปืนละเออจับปืนละปุ๊บ
อืม
คือเสียงมันเสียงคนเดินมันไม่ใช่เสียงแบบไม้ไม้คือจับใครมาตัดไม้วะเอออะไรประมาณเนี้ยวิทยุ
อืม
จับวิทยุรอเลยนะแบบเออปุ๊บเสียงแบบชึกชึกเนี่ยแล้วก็หันไปส่องปุ๊บและไอ้ที่เราหันไปส่องอ่ะมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมัน มันเป็นเหมือนแบบว่าอ่า คือเขาถางป่าไว้แล้วอ่ะเออแบบมันจะดูแบบว่าโล่งอ่ะเวลาส่องอะไรจะง่ายไงเพราะว่าเขาจะทำทำการถางป่าไว้ตลอดเนาะเพื่อไม่ให้เนี่ยเราส่องไปปุ๊บ
อืม
มันไม่มีอะไรเราก็คิดว่าเออน่าจะเป็นงูหรือน่าจะเป็นพวกแมงป่องตะขาบอะไรอย่างเงี้ยนะเออไม่เป็นไรก็เดินไปแป๊บ เดินไปตัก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 ครึ่งทางอ่ะ ไปเจออีกต้นนึงแต่อันนี้ต้นเหมือนต้นเขาเรียกว่าต้นเหมือนต้นเขาเรียกว่าต้นไม้สำสามั้งเออ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนเขาเรียกว่าต้นไม้สำสามั้งมันจะใหญ่มากเลยใหญ่แล้วก็มันกว้างแบบ ออกแบบเคยเห็นต้นไม้แบบเก่าๆไหมต้นใหญ่ๆอ่ะ เออแล้วมันให้บรรยากาศเวลาเรามองขึ้นไปอ่ะ อันนั้นก็คือมองเข้าไปแบบอื้อหือมันไม่เห็นดวงดาวนะมันแบบทึบแบบ
อืม
ทึบแบบบอกไม่ถูกมันแบบ ดูครึ้มๆแบบตอนนั้นรู้สึกไม่ค่อยดีละ
ใบ ใบมันปิดอยู่อะนะ
อืม
เออ มัน เราส่องเข้าไปใช่ไหม มันจะเป็นแบบเคยเห็นไหมใบไม้มันเต็มอ่ะเออมันเต็มแบบเรามองเราส่องไม่ทะลุไปถึงดวงดาวอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็ตกใจหมาแม่งเดินผ่าน
<laughs> ใจเย็นนะ
<laughs> เออแล้วเรา เราพอส่องไปใช่ไหม แล้วก็มองเนาะ มองขึ้นไปบนต้นไม้มองแล้วนั้น ไอ้ใบไม้อ่ะมันกระดิกเนาะมันกระดิกแบบใบเดียวเนาะมันกระดิกเหมือนติ้วติ้วติ้วแต่นั้นก็อ่ะฟุบไปกูเดินต่อแล้ว <laughs> คิด
อืม
เออถ้ากูอยู่อีกกูต้องมีอะไรอีกแน่นอนอ่ะเดินไปปั๊บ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 ไปถึงน่าจะเป็นฮานเนาะเขาเรียกว่าฮานฮานเอาไว้ให้ทหารนอนเนาะนอนเฝ้าเนาะ
อืม อืม อืม
มันจะมีมุ้งมีผ้าห่ม อ่าแล้วก็มีที่ชาร์จวิทยุมันจะมีแบตเตอรี่สำรองไว้ให้เงี้ยนะ
อืม อืม
เออแล้วก็เอาไปชาร์จชาร์จแล้วก็ แล้วก็ไปนั่งแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะตอนนั้นจำได้ประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆเออแล้วก็ไปนั่งปุ๊บ
อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงเดินจักๆตอนแรกก็นึกว่าจ่ามาเออจ่าชอบมาแบบว่าขี่รถแล้วก็ขี่รถตระเวนมาใช่ไหมแล้วแกจะมาแบบลงมาแล้วก็มาตรวจเราหน้าว่าเราหลับหรือว่าเราตื่นอย่างเงี้ยนะตอนแรกก็นึกว่าจ่ามาแล้วปุ๊บเรารีบคว้าปืนใส่รองเท้าปุ๊บปุ๊บเดินไปปุ๊บ
อืม
มองไปไม่มีใคร
อืม
เออ มองไปไม่มีใครปุ๊บ อ่าก็เอองั้นก็เขาไม่มีอะไรก็กลับมานั่งต่อปุ๊บ แต่แป๊บหนึ่งเสียงอะ คนเดินอะแบบ มันจะเป็นฮั่นได้ไหมเสียงคนเดินแบบวิ่งแบบคนวิ่งอะ ไปตรงที่ต้นไม้ที่ไปอยู่ข้างฮั่นอะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่อะฟุบฟุบ
อืม
อ่าฮะกูว่าแล้วเองนะคิดในใจนะ
อืม
เออ จะออกไปดูดีไหมเอออยู่แต่ในร้านนะว่ากูจะนอนห่มโปงอยู่ข้างในนี้ แล้วก็คิดไปคิดมาปุ๊บไม่ออกไปดีกว่าเออตอนนั้นไม่ออกไปนะปุ๊บสักแป๊บหนึ่งมันก็วิ่งนะไปอีกทางหนึ่ง
อืม
มันจะวิ่งอย่างนั้นอ่ะ วิ่งสามรอบทนไม่ไหวละปุ๊บหมาหรือเปล่าวะเออคิดในใจไม่หมาก็มันต้องมีใครแกล้งกูแน่นอนเลยเออคิดในใจเนาะ
อืม
ปุ๊บใส่รองเท้าออกไปดูปุ๊บ เอาไปฉายไล่ดูเลยไล่ดูตามใบไม้ไล่ตามอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีคนวิ่งใช่ไหมมันจะเป็นแบบทางเดินเพราะว่าใบไม้มันรกมาก
อืม
เออ ความรกของใบไม้เนาะมันจะรกมาก
อืม
เราก็ส่องไปใบไม้อะมันอยู่ปกติเนาะถ้าเป็นทหารจะรู้เนาะว่าเออใบไม้เวลาคนวิ่งอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบเป็นร่องไปอย่างเงี้ยถ้าคนมันวิ่งแบบลุยลุยใบไม้ใช่ไหม
อืม อืม
เอาละ กูเจอแล้วแหละเออคิดในใจเนาะเออกูเจอแล้วแหละปั๊บ คำว่ากูเจอแล้วแหละหันไฟฉายอ่ะ หันไฟฉายไปทางที่ว่าต้นไม้พับ แบบว่าอ่าเงาดำๆอ่ะ
อืม
ตอนแรกอ่ะเราคิดว่าเป็นเงาต้นไม้ เออคิดว่าเป็นเงาต้นไม้ที่เราส่องไฟฉายไปแต่เงานั้นน่ะมันชะเง้อหน้าออกมามองอ่ะ
อืม
เออ จำได้เลยว่าเงาดำปุ๊บ แล้ว มันลุกเข้าไปในต้นไม้จากนั้นโอ้ขนลุก
อุ้ย
<laughs> มันลุกเข้าไปต้นไม้ปุ๊บ
<laughs>
เออสติเริ่มไม่อยู่แล้ว
อืม
เข้าที่นอนปุ๊บปิดประตูไอ้ไอ้ทางที่ว่าเข้านะปิดปุ๊บ อยู่ในนั่นแหละสักพักนึงนั่งฟังเสียงอ่ะ
อืม
อยู่อย่างนั้นยันเช้าอ่ะนั่งฟังเสียงซึ่งเสียงนั้นอ่ะมันก็ไม่ไปไหนมันก็จะ
อืม
จากจากตั้งแต่วันนั้นที่โดนอ่ะเพราะเราไม่เคยมาอยู่ข้างหลังอ่ะ เออที่เราไม่เคยมาอยู่ข้างหลัง ที่หลังป่าสักทีอ่ะส่วนมากอ่ะจะอยู่ตัวอยู่หน้าป่าแล้วมันติดถนนเนาะ
อืม อืม
เราไม่เคยไปอยู่หลังป่าโอ้โหจากวันนั้นจนถึงวันที่กูจำจนวันตายเลย <laughs> ไม่ถ้ารุ่นน้องมาจะให้รุ่นน้องไปอยู่ป่าหลังป่ารุ่นน้องบอกว่าก็ไม่มีอะไรนะเออคนอื่นไม่มีอะไรแต่ทำไมกูมีวะประมาณนั้นนะอ้าวหอยจำจนถึงวันตายแล้วเงาดำตอนนั้นนะ
อืม
แล้ว
โอ้โฮ
ตอนที่ว่ากลับอะ รู้ไหมก่อนประมาณตีห้ารีบออกมารอเพื่อนเลย เออวิ่งเลยวิ่งออกมารอเพื่อนเลยคือไม่สนใจอะไรแล้วอ่ะเออแบบนั้นแบบว่าเออเห็นแบบจะจะน่าจะเป็นคิดว่านะน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเออหรือว่าก็จะป่าเจ้าเขาแต่เราก็ยกมือไหว้แล้วนะเออแบบว่าไม่ได้มาลบหลู่มาเฝ้าป่าอย่างเงี้ยนะเหมือนแกเหงาอ่ะ
อืม
อืม
เออประเภทแบบว่าเหงาอ่ะอยากอยากหยอกคนเล่นนะเออประมาณนั้นนะแต่แต่
อืม
อืม
ความคิดของคนนะกูกลัวกลัวมากอ่ะเออประมาณนั้น
เข้าใจเข้าใจ คนละ feel กันเลยคนละโลกเลย
<laughs> อืมใช่ แล้วแบบว่าเออเหมือนเขามาหยอกเล่นแบบเดินวิ่งไปวิ่งมาอะไรประมาณนี้นะแต่ กูกูไม่ชอบเออประมาณนั้นแหละ
อืม
เออ
เออ ด้วยความที่เรามีเซนส์ด้วยไงเนาะ
ใช่
ก็เลยแบบรู้สึกได้
ด้วยความที่เรามีเซนส์ด้วย แล้วก็
อืม
เอาอีกเอาอีกเรื่องไหมหรือจะยังไง
อันนี้คือจบ
เดี๋ยวให้คนคนอื่นเล่าใช่จบแล้วใช่
จบก่อนใช่ไหม โอเค พี่หมามีเวลาเปล่าว่างถึงเมื่อไหร่
บ้างจะถึงเมื่อไหร่วันนี้เหรอ
ใช่
วันนี้ว่างไปเรื่อย
อ๋อเลิกงานแล้วยาวแล้วใช่ไหม
ๆใช่ยาว
นอนนอนคือตีสี่อย่างนี้เหรอ
อ๋อ
ก็นอนเที่ยงคืนก็พอละมั้ง
อ๋อโอเคโอเค
<chuckles>
อ่ะงั้นก็เดี๋ยวให้เหมือนเดิมครับเล่ารอบละเรื่องรอบละเรื่อง
โอเค
ใช่
อืม
กะว่าเอาเอาเกริ่นเกริ่นไว้ก่อนคราวหน้าก็คือ
เรา
ไปไล่ผีเนาะเออ
นี่เล่าอย่างนี้เล่าอย่างนี้นี่คือไม่จบไม่หมดเลยเนี่ยเรื่องผีอะ
ครั้งหน้า <laughs> ไม่หมด
จริงเหรอ
อ่าไม่หมดเพราะว่า
มี มีขนาดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือมีทั้งว่าเป็นไล่ผีเนาะแล้วก็ อ่าแบบไปทำพวกอ่าปัดเป่าให้คนอื่นเขาแล้วก็ผีเข้าก็มี
อืม
เออเป็นเป็นผีเข้าก็มีเป็นแบบว่า อ่า ทำแบบว่าเขาอยากเอาของออกจากตัวก็มีแบบพวกสักยันต์อะไรเงี้ยเออแล้วเขาไปหาครูบาอาจารย์เขาก็ถอนไม่ได้มาให้นี่ถอนเนาะเออนี่ก็ถอนให้
อืม อืม
มีแบบว่าเสือขึ้นมีเป็นทุกอย่างอ่ะเออเห็นแบบนี้
มีเป็นตอนแบบ มีแบบตอนผีตามผีไล่เขาตามมาอะไรอย่างนี้มีไหม
เห็น มี มีแบบว่า
มีอ่ะ
มีเนี่ยเพิ่งเพิ่ง
อ๋อทุกสถานการณ์
เพิ่งผ่านผ่านไปเนี่ยมีคือเจอที่แบบว่าอ่าคนตายใหม่ๆแต่เราไม่รู้ เออไปตามถึงที่ทำงานเลยก็มี
แสดงว่า ก็รอติดตามทุกศุกร์ ที่สิบสามหรือว่าสัปดาห์ที่สามของคุยกับหมานะครับพี่หมาสลบ มีเรื่องผีให้เล่าตลอดเลยเนาะแล้วก็
มีเพราะว่า
ถ้าเกิด เรื่องเขา
คือเรา
ครับ
เรามาสายเนี้ยมันจะคุกคีกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วตั้งแต่ว่าไปทำบุญที่วัดก็มีเจอแบบว่าทำบุญที่วัดก็มี
อืม
เอาเอาแบบว่าวัดวัดชื่อดังก็มีแล้วเจอเปรตก็มีเออเจอพวกคนไม่หมดก็มีเออ
อืม โอ้ อ่า
ถ้าเกิดคนไม่หมดเนี่ยภาคเหนือเราจะรู้ว่าคืออะไร
ครับ
เออ
อืม
โอเคงั้นก็ขอเบรกพี่หมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาใหม่อีกรอบดูทรงน้องๆซิว่ามีใครอะไรมาแชร์อีกบ้าง
ครับ
ก็จะได้พักเบรกกันแล้วก็เดี๋ยวจัดเต็มต่อ
โอเค
นะครับ
ครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าก็ได้ถึงตีสองใช่ไหมจากนั้นชวนเล่นอมองงานถึงตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่ง
ใช่
ตีหนึ่งสี่ห้าอะไรอย่างนี้เนาะ
<laughs> ไม่ต้องหลับเลยใช่ไหม
ฟิตฟิตไปทำงาน
โอเคขอบคุณครับพี่หมา
คร
คัรับ
บ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เย่ จบไปอีกหนึ่งเรื่อง
โห
คือเขา
ขนลุกทุกเรื่อง
คือเขาเขาเยอะจริงนะเพราะว่าเขา เขาประสบการณ์เขามาสายนี้ขอบคุณมากครับคุณโดเมนติครับ
ครับ
ครับสวัสดี
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับ